สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Hytera P สามสิบ ตัวนี้นะครับกับตัวเลขนะครับเวลาเรากด PTT หนึ่งครั้งนะครับเราจะเห็นตัวเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับซึ่งวันนี้ผมจะอธิบายว่าตัวเลขที่เราเห็นตัวนี้นะครับมันคืออะไรแล้วมันมีไว้เพื่ออะไรก่อนอื่นเลยนะครับกรณีที่เราใช้วิทยุสื่อสารแบบปกติของตัว พี สามสิบ ตัวนี้นะครับการใช้วิทยุสื่อสารเนี่ยถ้าเราตั้งช่องไหนนะครับคุยกันช่องนั้นไอตัวเลขที่วิ่งอยู่ตามปกติตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับเรากดปุ๊บตัวเลขวิ่งนะครับ เราสามารถกดคุยได้เลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
เราสามารถกดคุยได้เลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
และตัวเลขมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับซึ่งจะเป็นตัวบอกหลอกของสนทนานะครับไม่ต้องสนใจนะครับว่าตัวเลขจะเป็นยังไงหลายคนนะครับใช้ผิดนะครับใช้แบบนี้ หนึ่ง สองสามสี่
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมครับตัวเลขวิ่งอยู่นะครับแล้วรอให้เลขเสร็จก่อนนะครับ แล้ว ตอบกลับแบบนี้
ตอบกลับแบบนี้
อันนี้นะครับเป็นวิธีใช้ที่ไม่ถูกต้องนะครับ Hytera ไม่ได้ใช้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยก็กดคุยตามปกติเลยกรณีที่เราใช้งานแบบ standby ช่องไหนคุยกันช่องนั้นอยู่ช่องหนึ่งคุยช่องหนึ่งอยู่ช่องสองคุยช่องสองแต่ตัวเลขตัวนี้นะครับจะมีผลอย่างมากกรณีที่เราฟังหลายช่องพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสำหรับตัวเลขที่เราใช้กับช่องที่เราสามารถฟังได้หลายช่องพร้อมกัน คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเคสกรณีที่เราจะใช้ตัวเลขนะครับว่าตัวเลขมีประโยชน์อย่างไรนะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นรุ่นของตัว พี สามหกศูนย์ นะ พี เอ็น ซี สามหกศูนย์ กับ พี เอ็น ซี สามแปดศูนย์ ซึ่งอนาคตนะครับถ้า พี สามสิบ สามารถฟังหลายช่องพร้อมกันได้คอนเซปต์เหมือนกันนะครับตัวเลข ตอนนี้นะครับมาดูตัว พี เอ็น ซี สามหกศูนย์ เห็นไหมครับช่องใช้งานผมจะเป็นช่อง Richwave ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่อง Family ก็คือช่องครอบครัวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผม standby อยู่ช่องครอบครัวบังเอิญว่าผมเป็นคนรักงานนะครับถ้าช่องทำงานนะครับเรียกมาเนี่ยผมเซตไว้ว่าผมต้องได้ยินตลอดสังเกตนะครับตอนนี้คนละช่องกันนะครับช่องเรียกงานนะครับเรียกมาปุ๊บผม standby ช่อง Family เห็นไหมครับ ผมก็ได้ยินช่องทำงานนะครับตัวเลขนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวเลขนับอยู่ถ้าผมตอบกลับในตัวเลขที่นับนะครับ
นับนะครับ
หนึ่ง สอง สามสี่
หนึ่งสองสามสี่
เห็นไหมครับระบบจะเปลี่ยนช่องอัตโนมัตินะครับเราก็คุยกับช่องทำงานได้เลย
เราก็คุยกับช่องทำงานได้เลย
อันนี้ก็คือประโยชน์ของตัวเลขซึ่งบอกได้เลยว่า Hytera เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่สามารถจะเปลี่ยนช่องอัตโนมัติได้แต่ถ้าเราตอบไม่ตอบกลับไม่ทันอ่ะดูอีกรอบนะครับช่องครอบครัวนะครับอ่ะช่องทำงาน ช่องครอบครัว ช่องทำงานเรียกมานะครับผมอยู่ช่องครอบครัวได้ยินเห็นไหมครับ ถ้าผมตอบกลับไม่ทันตามตัวเลขที่ตั้งไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องตัวนี้จะถูกกลับมาเป็นช่องครอบครัวนะครับการที่ผมจะจะต้องตอบกลับไปช่องทำงานนะครับผมจะต้องมานั่งเปลี่ยนช่อง นะครับ เปลี่ยนช่องเสร็จ แล้วคุย เห็นไหมครับ มันวุ่นวายกว่า แต่ถ้าเรา ตอบกลับภายในตัวเลขที่ตั้งไว้ อันนี้ก็คือประโยชน์นะครับ ดูนะครับ ช่องครอบครัวนะครับ ช่องทำงาน กดปุ๊บ ตัวเลขนับถอยหลัง หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราตอบกลับปุ๊บ จะเป็นช่องทำงานทันทีนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์นะครับของตัวเลขนะครับ ซึ่งมีไว้เปลี่ยนช่องอัตโนมัติ กรณีที่เราใช้การสื่อสารคนละช่องใช้งาน ซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ต้องมอนิเตอร์ช่องหลาย ๆ ช่อง อันนี้คือประโยชน์ของตัวเลขของ Hytera นะครับ HiTalk ซึ่งสามารถใช้ทั้ง พี สามสิบ นะครับ หรือว่า Hytera ที่เป็นตัว High End ทั้ง สามหกศูนย์ และ สามแปดศูนย์ นะครับ คลิปนี้นะครับผม Mister Nick นะครับ ก็ขออธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับตัวเลขของ Hytera HiTalk